สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกๆท่าน เจอกับลุงหม่องอีกแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็จะมาเจอกันในเซต กาแฟฝรั่ง คงจะเป็นคลิปสุดท้ายในเซตกาแฟฝรั่งนะครับ ซึ่งเมนูนี้ อ่า เรียกว่า อเมริกาโน่เย็นนะครับ เป็นกาแฟสไตล์ฝรั่ง นะครับ อ่าอเมริกาโน่เย็นนี่เป็นกาแฟ ฟังชื่อก็รู้นะครับเป็นคนเป็นกาแฟของคนอเมริกัน อเมริกาครับ อ่าคนอเมริกันอเมริกา บางคนเขาไม่ชอบกินกาแฟเอสเปรสโซ่เข้มๆครับเขาก็ เจือจาง กาแฟจากไอ้ที่เข้มๆนั้นลงมานะครับโดยการผสมน้ำร้อน หรือว่าผสมน้ำเย็นลงไป เจือจางกาแฟ อ่าเอสเปรสโซ่ สำหรับบ้านเขาจริงๆนะครับเขากินเอสเปรสโซ่เย็นแต่เขาไม่กินเข้มบางคนไม่กินเข้มก็เลยทำให้น้ำกาแฟเอสเปรสโซ่ที่ว่าเข้มข้นนั้นเจือจางลงมานะครับ แต่สำหรับสูตรที่ลุงหม่องมาสอนมาแนะนำนี่เป็นกาแฟลุงหม่องใช้กาแฟสำเร็จรูปเนสกาแฟนะครับไม่ได้ใช้น้ำ กาแฟเอสเปรสโซ่กันจากเครื่องชงกาแฟสดนะครับแต่ก็มีรสชาติคล้ายๆกัน อ่าคนอเมริกันเขาไม่นิยมกินกาแฟเข้มๆก็เลย นั่นแหละครับเจือจางลงมาเลยกลายเป็นเมนูอเมริกาโน่นะครับบ้านเขาก็กินแต่ร้อนแล้วก็ไม่มีไม่มีไม่มีเมนูเย็นเหมือนบ้านเรานะครับตั้งแต่เมื่อเราเอามาปรับปรุง เอามาเสริมเติมแต่ง ให้เป็นกาแฟให้เป็นเมนูเย็นนะครับ กาแฟฝรั่งทุกเมนูครับที่ลุงหม่องได้แนะนำได้บอก ได้กล่าวไปแล้วนั้น ที่บ้านเขา ที่ประเทศเขาประเทศแถบฝรั่งแถบยุโรปเขาไม่มีเมนูเย็นนะครับมีแต่บ้านเรานะครับมีเมนูเย็นนะครับเพื่อว่าเอามาให้ เปลี่ยนแปลงปรับปรุงให้ถูกปากคนไทยนะครับให้รสชาติคนไทยคนไทยเรากินหวานกินมัน นะครับก็เอามาปรับปรุงให้ถูกปากกับคนไทยนะครับ ซึ่งอเมริกาโน่เย็นนี่ ลุงหม่องจะมีเรื่องมาเล่าให้ฟังขำๆนิดๆนะครับ คือว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งลุงหม่องกลับบ้านขับรถกลับบ้านนะครับง่วง เลย แวะเข้าปั๊มนะครับหากาแฟกินแก้ง่วงสักหน่อยก่อน ก็เลยไปที่ร้านกาแฟซึ่งก็เป็นร้านกาแฟที่มีชื่อนะครับอืม มีชื่อเหมือนกันนะ พอไปถึงลุงหม่องก็สั่งเด็กที่เขาขายอยู่นะว่า ขออเมริกาโน่เย็นแก้วหนึ่งครับ แต่ลุงหม่องเป็นคนไม่ค่อยกินขมลุงหม่องก็สั่งว่า อเมริกาอเมริกาโน่เย็นเอาหวานนิดๆนะครับอ่าเอาหวานหน่อยๆนะครับ รู้ไหมครับ เด็กมันชงให้ลุงหม่องยังไง <laughs> มันก็ชงมาให้ลุงหม่องอเมริกาโน่เย็นแก้วหนึ่ง ใส่ถุงมาเรียบร้อยใส่ถุงหิ้วมาให้เรียบร้อยลุงหม่องก็เดินมาที่รถ ก็จะกินอเมริกาโน่อเมริกาโน่เย็นนี่แหละความจริงก็คือกาแฟดำเราดีๆนี่แหละครับอเมริกาโน่เย็นชื่อเพราะพริ้งครับแต่ถ้ามาเป็นบ้านเราก็คืออเมริกาคือกาแฟเย็นเราดีกาแฟดำเราดีๆนี่แหละครับเพียงแต่ว่าถ้ากินหวานแล้วก็ใส่น้ำตาลหรือใส่น้ำเชื่อมแต่ไม่กินหวานก็คือไม่ใส่ส่วนมากคน ที่กินเขาคือกินแก้คนละอย่างอย่างลุงหม่องก็กินแก้ง่วงเวลาขับรถกลับบ้านหรือไม่ก็ คนที่เขากินดื่มเหล้าดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วมันแห้งครับดื่มให้มันแก้ปวดหัวอะไรอย่างเงี้ย เอามามาเข้าเรื่องกันต่อที่ว่าลุงหม่องสั่ง อ่าอเมริกาโน่เย็นพอมาถึงรถลุงหม่องก็ ดื่มเนี่ยครับอเมริกาโน่เย็นเนี่ยเอ้าพอดื่มเข้าไป จึ๊กหนึ่งเอ๊ะทำไมมันขมเหลือเกิน เมื่อกี้ก็สั่งว่าใส่ให้เอาหวานหน่อยๆพอดีลุงหม่องก็ดูในถุงนะครับถุงในถุงไอ้กาแฟที่เด็กมันใส่ให้มาอ๋อ มันมีถุง <laughs> น้ำตาลถุงเล็กๆนะครับใส่มาในถุงให้ด้วย เออลุงหม่องก็แปลกนะลุงหม่องก็สั่งอเมริกาโน่เย็นหวานนิดๆเด็กมัน ก็เลยใส่ นี่แหละครับ น้ำตาลถุงเล็กๆอ่ะใส่มาในในในถุงให้ด้วยสงสัยชงคงจะให้ลุงหม่องเอามาใส่เองนะครับ <laughs> นั่นแหละเป็นเป็นขำนิดๆสำหรับลุงหม่องนะครับว่าเออเด็กมันชงอเมริกาโน่เย็นเดี๋ยวนี้มันทำอย่างนี้ครับ <laughs> เออแต่ความจริงแล้วไม่ใช่อย่างนั้นนะเพื่อนๆท่านผู้ชมเวลาชงอย่าไปทำอย่างนั้นนะครับเวลาลูกค้าสั่งว่าขอหวานหน่อยนึงเราต้องใส่น้ำเชื่อมนะครับผสมลงไปตอนที่เราชงนั่นแหละครับตอนเราชงกาแฟนั่นแหละถ้าเขาสั่งว่าหวานก็ใส่น้ำเชื่อมลงไปอย่างลุงหม่องอ่าจะมาสอนนี่แหละครับ แต่ถ้าเขาไม่ไม่ถามเขาว่าถ้าไม่เอาหวานก็คือไม่ใส่ น้ำเชื่อมหรือว่าใส่น้ำตาลนะครับ ชงกาแฟล้วนๆนะครับอย่าไปทำอย่างที่ <laughs> ลุงหม่องเล่าให้ฟังนะครับมันไม่ใช่อเมริกาโน่อย่างนั้นนะ <laughs> เอาละครับ ไปดูกันเลยครับว่าจะมีส่วนผสมอะไรมั่งวันนี้ลุงหม่องจะมาแนะนำดูให้เพื่อนๆท่านผู้ชมได้รู้นะครับว่าวิธีชงอเมริกาโน่เย็นนั้นจะเป็นยังไงไปเลยครับไปดูกันเลยครับ เหมือนเช่นเคยครับท่านผู้ชม อันดับแรกเราก็จะมาเตรียมแก้วชง กันก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาตัก ผงกาแฟสำเร็จรูปเนสกาแฟนะครับ อเมริกาอเมริกาโนอเมริกาโน่เย็นนะครับ แล้วก็จะใส่ ผงกาแฟ สำเร็จรูปไปสองช้อนนะครับ นะสองช้อนชาปูนนะ หลังจากนั้นเราก็จะมาเทน้ำร้อน ครับ เทน้ำร้อนลงไป ครับ ให้ได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตรนะครับ ผงกาแฟสำเร็จรูปสองช้อนนะครับเทน้ำร้อนลงไปให้ได้อยู่ที่ระดับหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร ครับ จากนั้นเราก็จะมาคนกาแฟกับน้ำร้อน ให้ละลายเข้ากันครับให้ละลาย อเมริกาโน่ มันก็จะมีสูตร อยู่ที่ว่า ไม่ใช่สูตรนะครับอยู่ที่ว่าลูกค้าจะสั่งบางคนเขาก็ กินหวานเขาก็จะสั่งว่าอเมริกาโน่ ใส่น้ำเชื่อมหรือว่าเอารสหวานนิดหน่อยครับบางคนเขาก็จะมากินหวานเราก็จะไม่ใส่น้ำเชื่อม แต่สำหรับสูตรนี้ลุงหม่อง จะมาแนะนำอเมริกาโน่สูตรใส่น้ำเชื่อมนะครับหลังจากที่ว่าเราชงเราคนผงกาแฟกับน้ำร้อนให้ละลายเข้ากันแล้ว เราก็จะมาเติมน้ำเชื่อมนะครับหรือน้ำหวานนะครับ เติมลงไปสิบมิลลิลิตรสำหรับคนที่ว่าดื่มอเมริกาโน่หวานนะครับใส่น้ำเชื่อมนะครับแล้วก็ใส่น้ำเชื่อม ลงไป ครับ สิบมิลลิลิตรนะครับน้ำเชื่อมสิบมิลลิลิตรจากนั้นเราก็คนส่วนผสม อ่า กาแฟกับน้ำเชื่อมให้เข้ากัน หลังจาก เราคนเข้ากันแล้วต่อจากนั้นเราก็จะมาเติมน้ำเย็นนะครับ อเมริกาโน่มันเป็นกาแฟที่ไม่เข้มมากเราจะต้องเจือจางด้วย น้ำเย็นนะครับ น้ำเย็นนะ ใส่ลงไปน้ำเย็นสี่สิบห้ามิลลิลิตรนะครับ ใส่ลงไปผสมลงไป ครับมันก็จะได้อยู่ หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิลิตรพอดีนะครับเต็มแก้วจากนั้นเราก็ชงส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะครับอเมอเมริกาโน่เย็นก็จะมีส่วนผสมผงกาแฟสำเร็จรูปเนสกาแฟ สองช้อนชาพูนนะครับจากนั้นเราก็มาเติม น้ำเชื่อม ลงไปสิบมิลลิลิตรนะครับ หลังจากใส่น้ำเชื่อมลงไปแล้วเราก็มาเติมน้ำเย็นให้มันเจือจางสี่สิบห้ามิลลิลิตรคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนี่แหละครับจากนั้นเราก็จะมาเตรียม แก้วใส่น้ำแข็งกันนะครับ ใส่น้ำแข็งแล้วก็เทกาแฟที่เราชงไว้แล้วใส่ลงไป ครับ เติมน้ำแข็งให้เต็มแก้ว จากนั้น เราก็จะมาปิดฝา ครับ เสียบหลอด เรียบร้อยครับ อเมริกาโน่เย็น สูตรใส่น้ำเชื่อมครับสไตล์ลุงหม่องโอเคนะครับ เป็นยังไงครับเพื่อนๆท่านผู้ชม ผ่านไปแล้วนะครับเมนู อเมริกาโน่เย็นนะครับ กาแฟดำบ้านเรานี่แหละครับ <laughs> ชื่อเพราะพริ้งเหลือเกิน อ่าพอขึ้นเมนูหน้าร้านลูกค้ามาถามลุงอเมริกาโน่ มันเป็นยังไงเหรอลุงก็บอกว่ากาแฟดำบ้านเราเนี่ยกาแฟดำใส่น้ำตาลไม่ใส่นมไม่ใส่ครีมเทียมอ๋อเหรอครับชื่อเพราะเหลือเกินนะครับกาแฟดำบ้านเรานี่แหละอย่าหลงนะเออชื่อแต่ชื่อเพราะเหลือเกินอเมริกาโน่ มันเป็นกาแฟอ่า สำหรับคน อเมริกันที่เขาไม่ไม่ไม่กินรสจัดไม่ดื่มรสจัดไม่ดื่มรสเข้มนะครับก็เอามาเจือจางใส่ผสมน้ำร้อนหรือว่าผสมอ่าน้ำเย็นลงไปก็กลายเป็นนั่นแหละครับเมนูอเมริกอเมริกาโน่เย็นนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับเซตกาแฟฝรั่ง แต่มันมีอย่างที่ลุงหม่องเคยบอกว่ามัคคิอาโต้มัคคิอาโต้คือเป็นกาแฟที่ว่าเราเอามาเติมมาเสริมมาแต่งเป็นการเติมแต่ง กาแฟด้วยนมหรืออะไรนี่แหละครับซึ่งเดี๋ยวลุงหม่องจะเอามาสอนในคลิปต่อๆไปซึ่งมันก็จะมีอะไรอ่ะกาแฟคาราเมลมัคคิอาโต้อ่าวานิลามัคคิอาโต้โกโก้มัคคิอาโต้หลายอย่างมีหลายอย่างมีอ่ายังมีอีกหลายเมนูซึ่งลุงหม่องจะเอามาสอนไว้ในคลิปต่อๆไปนะครับ อ่า เพื่อนๆท่านผู้ชมครับช่วงนี้ ฝนลงจัดมากนะครับเป็นหน้าฝนที่ว่าตกแทบจะทุกวันนี่ช่วงที่ลุงหม่องอัดคลิปอยู่นี่ฝนก็ลงเปาะแปะเปาะแปะอย่างนี้ครับเนี่ยนะอ่าฉะนั้นฝากเพื่อนๆท่านผู้ชมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ อ่าเวลาจะไปไหนก็พก เสื้อกันฝนหรือพกร่มไปด้วยอย่าให้โดนฝนมากนะครับเดี๋ยวจะเป็นหวัดเป็นไอจะไปทำงานทำการกันก็ลำบากนะครับ ไปหาหมดหาหมอก็หมดเงินหมดทองเพราะฉะนั้นรักษาสุขภาพด้วยนะครับไปไหนก็อย่าให้โดนฝนมาก รักษาสุขภาพอ่าให้ร่างกายอบอุ่นอยู่เสมอนะครับ ไอ อะไรนะ โควิดสิบเก้าก็ยังไม่หมด ไปซะหมดซะทันทีนะครับก็ยังมีหลงเหลืออยู่เพราะฉะนั้นก็ฝากเพื่อนๆท่านผู้ชมนะครับระวังเนื้อระวังตัวอย่าให้มันมาติดเป็นรอบสองอีกนะครับตอนนี้ก็ มันซาไปแล้วก็ให้มันพยายามให้มันหมดหมดไปนะครับ จะไปทางไหนก็หน้ากาก อย่าลืมพกติดไปด้วยนะครับล้างมือให้บ่อยๆเวลาเข้าร้านที่ไหนตรงไหนก็มีเจลล้างมือแอลกอฮอล์เจลล้างมือให้เราเราก็เอาซะหน่อยนะครับไม่เป็นไรหรอกไม่เสียตังค์ของฟรี <laughs> นะครับเพื่อสุขภาพของเราเพื่อเราความปลอดภัยของตัวเราเองเพราะฉะนั้นฝากเพื่อนๆท่านผู้ชมด้วยนะครับด้วยความห่วงใยจากลุงหม่องนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบแค่นี้แหละครับไปเจอกันคลิปหน้าซึ่งจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวค่อยไปติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ